สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PALMChannel นะครับผมมา วันนี้ก็มาอยู่กับ ยูฟ่า พี เจ แปดแปด ครับผมมาอยู่กับเกมไฮโลไทยเนาะวันนี้ก็พกมา สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับผมมาสำหรับใครที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะมา มาถึงก็ได้โลเลยครับผม มา วันนี้จะจะอะไรดีครับผม จะมา ปล้นตังน้องหมวยเนาะเอ้าปล้นตังดีกว่ามาวันนี้ ไม่งัดแล้วครับผมวันนี้มาจัดต่ำไปเลยครับผมดอกแรกมา ปล้นเลยดีกว่าครับผมแตกยากนัก มา มา ผือผือฉุดน้องหมวยด้วยครับผมถ้าไม่แตก มีฉุดแน่งานนี้มาเปิดมาเอี่ยว โอ้เอี่ยวสองสี่สงสัยกลัวครับผม
หนึ่ง
สงสัยกลัวโดนฉุดโอ้โห่
สอง สี
สวยงามไปเลยครับผมโอ้โหบวกไปห้าร้อยสามสิบอือหือ ดอกแรก ดอกแรกก็มาหนักเลยครับผม มา มาจัดต่ำไปอีกครับผม มา จะเข้าไม่เข้าเอ้ยจะเข้าไม่เข้าก็อีกเรื่องหนึ่งครับผม โอ้วันนี้เป็นอะไร พูดผิดพูดถูก สงสัยไม่ได้ถอนแน่ๆเลยเอาเปิดมาใส่เออสองสามสี่ครับผมโอ้โห
สอง สามสี่
กินเต็มอีกแล้วเออสองร้อยหกสิบ เอา ตอนนี้ก็ พันสองสี่สิบบาทแล้วครับผมอือหือ มามามาคืออยู่คืออยู่พี่น้อง สงสัยกลัวโดนฉุดครับผม มา รอบนี้จัดต่ำไปเลยครับผม ต่ำไปอีกทีมา ยัดไปเลยพี่น้องมา เดี๋ยวก็ธรรมดาเดี๋ยวก็พูดลาว โอ้เดี๋ยวก็พูดอีสานอะไรของผมครับเนี่ย มา ผมพูดได้สองภาษาแล้วกันเนาะมา ก็อย่าว่ากันนะครับผมมาเปิดมา เอ้าสามสามหาพี่น้องโอ้โหสิบเอ็ดไฮโลครับผม
สาม สาม ห้า
โดนไปครับผม เอ้า ลบไปสี่สิบบาทครับผมขาดทุนไปสี่สิบบาทครับโอ้โห น้องหมวยเริ่ม เริ่มเหลี่ยมกับพี่แล้วเดี๋ยวโดนฉุดครับผม มา ถ้าไม่อยากโดนฉุดต้อง ยอมให้พี่มา รอบนี้ยัดต่ำไปอีก มา ถ้าไม่ให้รอบนี้มีฉุดครับผม ฉุดแน่นอน <laughs> มา ข้าจะยัดเยียดความเป็นผัวให้เจ้า อ๋อ มา พูดไปทั่วมั่วตัวไปหมดครับผม มา เอาเปิดมาเอี่ยว เออ เอี่ยวสามห้าครับผม
หนึ่ง สาม
เรียบร้อยดีครับผมโอ้เฮ้ย
ห้า
กินอีกแล้ว โอ้ เป็นไงครับผม เอางั้นก็เอา เอาซ้ำนี่แหละครับผม เซาๆที่แปลว่าพอครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ